ให้คิดโดยใช้หลักอรรถะกับธรรมะให้สัมพันธ์กัน อรรถะคือความมุ่งหมาย ธรรมะคือหลักปฏิบัติ ให้คิดโดยการเอาความมุ่งหมายกับหลักปฏิบัติให้สัมพันธ์กันได้ ถ้าสัมพันธ์กันเมื่อไหร่โอกาสปฏิบัติงานโอกาสที่ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ แต่ถ้าไม่สัมพันธ์กันเมื่อไหร่สำเร็จยาก ให้หลักการกับความมุ่งหมายกับหลักปฏิบัติไปทางเดียวกัน เอาความมุ่งหมายก่อนว่า จะทำอะไรทำทำไม ให้หาความมุ่งหมายมาก่อน ทำทำไม อายกตัวอย่างนะ ถ้าบอกว่าอยากจะรวย ตั้งมันตั้งเป้าหมายกันเลย อยากจะรวย ความมุ่งหมายมาแล้ว หลังจากนั้นต้องหาวิธีปฏิบัติใช่ไหม ทำไงจะรวยวะ หลักการคิดมีตรงนี้นะ เมื่อเมื่อตั้งเป้าหมายหรือตั้งความมุ่งหมายไว้ แล้วก็หาวิธีปฏิบัติ หลักการมัน ก็หมายความว่าถ้าไล่จากความมุ่งหมายไปหาปฏิบัติ และการปฏิบัตินั้นถูกหรือไม่ ให้ไล่จากปฏิบัตินั้นย้อนกลับมาหาเป้าหมาย หรือหรือความมุ่งหมาย ถ้าไล่ไปไล่กลับได้แสดงว่าวิธีการนั้นถูก แต่ถ้าไล่ไปไล่กลับไม่ได้แสดงว่าผิด ก็เหมือนกับเราจะเดินฝั่งโน้น แล้วบันไดแล้วทางแต่ละข้างน่ะ คุณผูกไม้ไปเรื่อยๆไหม ถ้าคุณผูกไม้ไปดี คุณเดินย้อนกลับได้ แต่ถ้าผูกไม้ไปไม่ดี คุณเดินย้อนกลับมาไม่ได้ ตกน้ำ เพราะไม้มันไม่แน่น แสดงว่าวิธีการนั้นผิด จำง่ายๆคือไล่ไปต้องไล่กลับได้ ถ้าไล่ไปไล่กลับไม่ได้ แสดงว่าวิธีนั้นไม่ใช่ ให้โยนวิธีนั้นทิ้งแล้วหาใหม่